ข่าวนี้ที่เป็นฝันลมๆแล้งๆทางโฆษกรัฐบาลบอกว่าอย่ามโนนะครับแล้วก็หยุดมโนได้แล้วเรื่องของการยุบสภายืนยันว่านายกต้องเดินหน้าแก้ไขปัญหาให้ประชาชนครับ ภายหลังการประชุมครม.วันนี้พลเอกประยุทธ์ได้คุยนอกรอบกับพลเอกประวิตรพลเอกอนุพงษ์และกลุ่มรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐ จากนั้นนายกก็ส่งสัญลักษณ์มือ I love you ให้กับสื่อมวลชนนะครับ ในจังหวะนี้นะครับโดยไม่เดินเข้ามาพูดคุยแล้วก็มอบหมายให้นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ตอบคำถามแทน นายธนกรบอกว่านายกไม่มีแนวคิดในการยุบสภาวันนี้โดยรัฐบาลยังเร่งเดินหน้าทำงานแก้ไขปัญหาโควิด -19 และปัญหาน้ำท่วมดูแลความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน นอกจากนี้ยังบอกด้วยว่าที่ผ่านมาสื่อมวลชนกล่าวกันไปเองในเชิงวิเคราะห์แต่ทั้งนายกและพลเอกประวิตรก็ชี้แจงไปแล้วว่าไม่มีแนวโน้มยุบสภาไปฟังคำยืนยันชัดๆครับ
ป้องกันส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการที่สื่อกล่าวกันไปเองในเชิงวิเคราะห์ ทั้งนายกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐชี้แจงไปแล้วก็จบแล้ว ขณะนี้ยังไม่มีแนวโน้มยุบสภาเลือกตั้งอะไรทั้งนั้น มีแต่การเลือกตั้งอบต.ขอให้หยุดเสนอข่าวให้สับสนได้แล้ว
ส่วนประเด็นวาระบิ๊กตู่ครบ 8 ปีนั้นนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวติดตลกกับผู้สื่อข่าวว่าเมื่อไหร่ถึงเวลาก็จะไปสะกิดนายกว่าครบแล้วครับไปเถอะ อย่างไรก็ตามประเด็นที่ว่ามานี้รองวิษณุย้ำว่ายังทำอะไรตอนนี้ไม่ได้แม้แต่การส่งศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้ เมื่อถามว่าเรื่องนี้ต้องมีความชัดเจนก่อนเดือนสิงหาคมปีหน้าที่จะครบการดำรงตำแหน่ง 8 ปีท่านนับตั้งแต่ปี 57 ที่เข้ามาเป็นนายกสมัยแรกใช่หรือไม่ นายวิษณุบอกว่าไม่รู้ยังไม่เคยคิดอะไรทั้งนั้นครับ